สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมยินดีนะครับเข้าสู่ช่องออยสดใสนะครับผมวันนี้อยู่กับเกม Garena Free Fire กันอีกเช่นเคยนะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูผีในเกม Free Fire นะครับผมในโหมด ใหม่นะครับผมเป็น 4v4 ล่าผีริมน้ำนะครับผมเดี๋ยวเราไป ดูกันดีกว่านะครับผม ก่อนที่จะไปเริ่มนะครับผมได้ไปดูกิจกรรมที่เพิ่งเข้ามาใหม่ในเกม Free Fire ผมน่าจะเมื่อวานนะครับผม เป็นกิจกรรมซองควงนะครับผมเรียกซองควงหิมะนะครับไม่ได้โหลดนะ <laughs> อย่างเงี้ยผมเป็นระยะ2ความเร็วเคลื่อนที่1นะครับผมแล้วความเร็ว reload นะครับเป็น skin ปืนยิงไฮไลท์อ่ะนะครับผมพวกระยะส่วนมากก็เอาไฮไลท์นั่นแหละ เท่าที่ผมดูมาที่ผมรู้นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรา ไปดูในเกมดีกว่าผมไปครับโอเคครับผมตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยครับผมผมจะพาทุกคนไปดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวขอเพิ่มแสงนิดนึงนะครับ โอ้เต็มแล้วนี่หว่า โอเคครับแมปก็จะมืดนะครับผมใครที่ใส่ชุดดำๆอะไรเนี่ยเนียนนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งแรกนะครับ เห็นอะไรไหมครับผมนะครับสูงๆตรงนั้นเลย มาแล้วมาแล้วโอ้โหโคตรมืดนะครับผมไม่รู้ว่า ทุกคนเห็นไหมนะผมก็แทบไม่เห็นเหมือนกันนะ นี่ครับผม ตัวแรกครับควรว่าอะไรครับเนี่ย โอ้ยอย่างสูงนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูอีกตัวครับ นี่ครับผม โอ้โห มือยาวๆนะครับ แถมยังลอยฟ้าได้ด้วยนะครับเนี่ย ดูดีๆเนี่ยลอยฟ้านะ นี่ครับเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปนะครับฝั่งนี้นะถ้าจำไม่ผิด โอ้ยวงบีบแล้วไปดูได้ไหมเนี่ย มาแล้วมาแล้วได้อยู่ได้อยู่ทุกคน นี่ครับผม นี่ครับชัดเจนสุดครับมีแสงด้วย นี่เป็นไงเป็นไง อีกตัวหนึ่งครับผมถ้าจำไม่ผิดก็อยู่ฝั่งนี้นะครับยังไงเจอละ แถวนี้เสียงนกเยอะนะครับผมต้องขออภัยทุกคนกันด้วยนะครับผม มันไม่มีห้องเงียบๆนะครับนี่ครับผมอีกหนึ่งตัวครับ ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับผม มีมือด้วยนะเนี่ยโอ้โห สยองครับสยองจริงแถมบ้านแต่ละหลังนี่แบบ มีแผ่นยันนะครับผมแล้วก็มีสายสิญจน์นะครับ ตอนนี้โดนลุมกระทืบอยู่นะครับโอ้โหเม็ดเดียวพอหัวแตก <laughs> เม็ดเดียวพอเลยทีเดียวเชียว แหมเพื่อนน่าจะเริ่มบ่นแล้วนะตอนนี้มึงทำอะไรอยู่วะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนดีกว่าครับผมแล้วก็รีวิวแมปไปด้วยนะครับ นี่ครับผมสายสิญจน์นี่ต้องเป็นสีฟ้านะครับจะได้เห็น แล้วก็มีเสาไม้ ครับแล้วก็ตรงนี้ครับผมเป็น ภาษาไทยนะครับผม นี่ครับ ตลาดน้ำฟรีไฟครับผม ไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่านะ ตลาดน้ำฟรีไฟนะครับ โอเคครับผม มีเรือด้วยนะทุกคนเนี่ยตรงนี้มีเรือนะ ก็มีหลายเรือเลยแล้วมีโอ่งด้วยทุกคนเนอะในโอ่งนี้แอบได้ด้วยนะ ครับเดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนดีกว่าว่ะทุกคนเรา ดาว เฮ้ยแหลกนิดนึงเนี่ยเวลายิงเนี่ยแต่รีวิว map เนี่ยไม่เป็นไร map มันจะกระตุกหน่อยๆนะทุกคนคือ ก็ไม่ได้กระตุกเวอร์อะแต่ว่ามันก็ยังกระตุกอยู่ เดี๋ยวผมคนเดียวแล้ว โอ้โหดาว แตก เดี๋ยวผมไม่ชนะไม่เป็นไรนะเป้าหมายเราคือรีวิวให้ทุกคนดูนะครับว่าแบบนี้เป็นยังไงนะครับ มีกี่ตัววะทุกคน มีสองนะครับ คือฝั่งนี้ กับฝั่งนั้นนะครับ ตอนนั้นมีเขียนว่าตลาดน้ำไหมวะผมไม่รู้นะทุกคน
ไปตรงนั้น
นี่ผมเดินทะลุยันได้ด้วยเอ้ยเดินทะลุสายสิญจน์ได้ด้วยโคตรเวอร์ อยู่ไหนจ้า เจอละ อย่าพุ่งดิเฮ้ยมันยิงไม่ได้ เว้ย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 มันส่องมันส่องมันส่อง เว้ยดาว
พบศัตรูแล้ว
มีคนดันมีคนดันมันไปชุบว่ะมันไปชุบว่ะเออผมรีบยิงไปไหนเนี่ยโอ้ เอื้อ แตก มันเลยไม่ออกทุกคน นี่ผมตื่นมายังไม่ได้กินข้าวนะทุกคนแบบโอ้โหตื่นมาถ่ายคลิปเลยนะครับ แบบกลัวทุกคนไม่ได้ดูไงผมรีบมาถ่ายคลิปเลยนะเนี่ยอย่าลืมเข้ามาดูนะทุกคนเข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาไว้ด้วยนะทุกคนอย่าลืมนะครับ ไปครับทุกคนมุมเดิม
ของอยู่นี่
วางมือไม่ค่อยถนัดว่ะทุกคนมันต้องแบบเอามือทาบไปกับโต๊ะอะ อยู่ไหนจ้าอยู่ไหนจ้าอ๋อเจอละหัวโผล่นะครับนิดนึงเปี้ยง อยู่นิ่งๆ โอ้ย โอ้โห เรียบร้อยเลยทุกคนโอ้โหมันยิงไม่ได้ ยิงไม่โดนเลยโอ้โห ไม่เป็นไรครับผมเราก็ได้รีวิวกันไปแล้วนะผมว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวทุกคนนะผมใครที่อยากไปดูไปเล่นนะผมก็อย่าลืมเข้าไปเล่นกันได้นะครับผมก็แบบนี้ก็มานานหรือยัง น่าจะยังนะครับผมมาได้สัก 2-3 วันแล้วนะครับผมใครที่ยังไม่เข้าไปเล่นนะครับอย่าลืมเข้าไปเล่นนะครับผม 4v4 ล่าผีริมน้ำนะผมก็ เป็นแบบมาในวันฮาโลวีนนะครับผม ก็เป็น map ไทยนะครับผมคนไทยน่าสร้างนะ GM น่าจะสร้างนะอันนี้น่าจะเป็น GM ไทยสร้างนะครับโอเคผมก็อย่าลืมไปเล่นกันนะครับผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้เอาไว้ด้วยนะผมยินดี ที่ ได้ สนุกกับแบบนี้นะครับผม ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับผมโอเคผมปิดคลิปกันเลยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ